ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตเทรนด์ตลาดกันสักนิดนึงนะคะสำหรับในฝั่งของฮ่องกงนะคะ โอกาสในการเทรดนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้ไหมคะ
ก็จริงๆโดยเชิงกราฟเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะเก็งกำไร rebound ได้แต่ว่าเนื่องจากเช้านี้เขาปิดนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องของอ่าสงครามขึ้นมาเพราะฉะนั้นคืออ่าลักษณะของการเก็งกำไรเนี่ยให้ให้ให้นักลงทุนระมัดระวังก่อนก็คือถ้าแรงขายยังไม่จบให้รอเนาะแล้วจบเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยเป็นลักษณะของการกลับมามองฝั่งเก็งกำไรซื้อ call นะครับ
ค่ะ
เอ่อราคาต่ำสุดของเขานะครับที่ใช้อ้างอิงนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดโดยประมาณสำหรับตัว future ถ้ายังไม่ทำ new low ตรงนี้รอสัญญาณกลับตัวรับเก็งกำไรนะครับส่วน future นะครับตัวฮั่งเส็งเทคนะครับก็ใช้บริเวณประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จุดก็ได้ครับ
ค่ะ
เป็นตัวฐานสำคัญพูดง่ายๆคือทั้งสองตัวเนี่ยอย่าทำ new low ถ้ายังไม่ทำ new low ปุ๊บเนี่ยหมดแรงขายหาจังหวะเก็งกำไรได้หลังจากที่ตลาดเปิดเดี๋ยวดูหน้างานกับสถานการณ์อีกทีนึงครับ
ค่ะ ก็เอ่อถ้าไม่ทำ new low ก็สามารถเก็งกำไรทั้งห่างเสงแล้วก็ห่างเสงเทคได้ในฝั่งของขาขึ้น
ใช่ แล้วก็ ใช่ครับทั้งสองตัวเลย
ค่ะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีปัจจัยที่ส่งผลกระทบในเชิงของ sentiment จิตวิทยาการลงทุนนะคะ ในเรื่องของความไม่สงบในหลายประเทศนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ทำ new low นะคะในฝั่งของห่างเสงเนี่ยสามารถที่จะเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นได้นะคะ ทั้งห่างเสงห่างเสงเทคนะคะ ก็สามารถเทรดนะคะในฝั่งของขาขึ้นค่ะ สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข สองแปด ได้นะคะ ดัชนีห่างเสงจริงๆท่านสามารถเทรดได้ทั้งสองฝั่งทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง แต่ว่ามุมมองของนักวิเคราะห์มองว่าถ้าไม่หลุด low ให้เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไป long call นะคะ เลือกซีรีส์ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นห่างเสง สองแปด ซี สองสามหนึ่งศูนย์ อี ค่า gearing ยี่สิบสี่จุดหก sensitivity สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด นะคะ เช่นเดียวกันกับห่างเสงเทคค่ะ ถ้าไม่หลุด low เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นของห่างเสงเทคนะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของหมายเลข สองแปด ค่ะนะคะ ก็เทรดในฝั่งของ long call นะคะ ห่างเสงเทค สองแปด ซี สองสามหนึ่งหนึ่ง เอ ค่า gearing แปดจุดเก้า sensitivity สิบสองจุดแปดเจ็ด นะคะ การเทรดในตลาดห่างเสงนะคะ การเทรด ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับดัชนีห่างเสงห่างเสงเทค แล้วก็หุ้นในฝั่งของฮ่องกงท่านสามารถเก็งกำไรได้ทั้งสองฝั่งคือขาขึ้นแล้วก็ขาลง แต่ท่านสามารถที่จะดูกราฟประกอบเพื่อตัดสินใจหรืออาจจะฟังมุมมองจากนักวิเคราะห์ที่เสิร์ฟให้ท่านนะคะ ทาง ไลน์ เพิ่มเพื่อน แอทไทย ดี ดับเบิลยู ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ ในช่วงที่ภาวะตลาดหุ้นไทยอาจจะอึมครึมนะคะ การไปลงทุนที่ต่างประเทศเป็นเรื่องง่ายค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนผ่าน ดี ดับเบิลยู และสามารถเทรดในพอร์ตเดิมของท่าน ผ่านพอร์ตที่ท่านเปิดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกับบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie นะคะ หมายเลข สองแปด ค่ะ สามารถที่จะติดตาม ดูกิจกรรมดีๆนะคะ ฟรีสัมมนาเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เขามีให้กับนักลงทุนเสมอนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์แมคควอรี่นะคะ นอกจากเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอท ไทย ดับเบิลยู แล้วติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ
ได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม